ไหน
มีอยู่เด้
เกือบเลยเนาะ
อืม
เกือบแล้ว
มันยกสูงกว่าเมื่อกี้นี่
มันยกสูงมันยกสูง
เบิ่งบ่ทันแล้ว
โอ้ยมันเจ้าของเอาของข่อยไปกิน เข้ามาหยังเดี๋ยวนี้
ได้กินต้มอึ่งแล้วได้ซ้ำนี่บ่อาจารย์
บ่มีโอมีกงมีก้าเนาะมันก็ธรรมดา เฮ็ดเพียง
ก็จะอื่นหนาฝน
บายเฮา
เรียบร้อย
เสยบ่ปากเฮา
มันมาอย่างนี้
ขึ้นมาโลดขึ้นมาโลดเออ
มันมาอย่างนี้
ไปหาเฮา
โอ้แพ้อีกแล้ว
มันมาอย่าง
อัดไว้อ่ะ จานแรกออกก้อนแรกออกก้อนนี่ไหม
ไป
นั่นละแลกไป
กิน
มาสามปีแล้วตัวนี้
เออ
ใส่ฟรีใส่
นี่
นี่ดิ
ขึ้นมา จานขึ้นมา มันมีตัวอย่างหรอ
ใส่มา
อืม
มันสิไปใส่บ่เอ้าซะ
นี่ยังให้กูกินผมกินกูตัวนี้
ไปซะ โอ้เข้าบ่ได้ตัวนี้ ไปนี่ไปก่อน
เขาฮอตเนี่ยแน่นอนวะ
เอาโลด
เออเอออาจารย์
มันสิมีแล้วของเฮานี่มันกินกูอีกแล้วบ่นี่
ไปโลด
เขาเขากินมันสิไปใส่มันกินตัวนี้
เขากินสองเลย
เขากินเลยเขากินสองอาจารย์เอาเตียงบ้าง
มันยังเออเออ มันมันยังไม่ได้เข่าฮอตนั่นบ่
บัว
เออเข่าเลยเออ
ไป
เอา
กิน
คนละตัว
กิน
เขาฮัดอีกเขาฮัดอีก
มาไม่กินทอง
มากูกินสอง เออเอาไปนั่นน่ะไปทั้งหมดเออ
ไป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 กันล่ะ
สุดเลยไปสุดเลยเออ
กิน เข้าฮอด
ฮอตจักตัวแล้ววะ
ยังมีสำนั่นล่ะตัวเดียว
นี่ก็ดันก็ไป
ฮอตเจ้าตัวเดียวได้
เออ ดันก็ไปมันจับกินไม่ได้แล้วนะ บอกว่าก็เฝ้าเขาฮอต
เขาต้องเข้าตัวนี้อยู่แล้วไปเข้าทางนี้มันก่อน มันพอปานนั่นล่ะ
ตาเดียว
โอ้สลาด
เฮ้ย
เออขารถ เออขารถเบี้ยต่อเบี้ยฮอตเสมอ
เข้าฮอต
เสมอเสมอพ่อคนละ
เดี๋ยวขังมันไปเป็นนี่ดิมันจะย่างใจ
เอา
โอ้
เออ
ยเว้าบ่คิดเนาะ
เฮ้ย
เบิ่งเด้อโกง
แล้วเขากินฟรีตัวหนึ่ง
พี่มาแต่ไสแรก ไล่กินรถแล้วไป
จะกินกูดูแต่
ไล่ทางนี้ สาลินหมากฮอต
เดี๋ยวว่าภาษาเจออาจารย์เนี่ยนะ
ไปนี่ก็นะไปนี่ก็ได้
มายังก็เขียว สิบสองเลย ไม่ถือนี่หว่า
อาจารย์ไม่ต้องขอแกนะหมุนไปรถหมุนไปรถ
หมุนไว้เลยเอา
ไปเอาลองเบิ่ง
มันไม่ม้วนเลยว่ะ
โอ้ ขังกินสองอ่ะ
ฮะ <laughs>
นะ
ขึ้นไปมันยังไง
มันไม่เห็นยังของมัน
นั่นละนั่นละ
ตอนนี้มันเตียนี่ทั้งหมดเด่น
เขาก็เขากินด้วย
หืม
ไปเลย
น่ากูว่าเลย
โอ้ถือสอง
ถือสองแล้ว
มัดแล้วมันตายยางแล้วตามหนึ่ง
หมดแต่ยางแล้ว
เอาให้กินฟรีอีก กินข้อมันอีก
เออ
เอา
เอา
ไป เอา
เอาฮอด
เขากินสอง โอ้
ขาดใช่วะ
บ่บ่
ขาดตัวว่าเกมนี่วะ
อ๋อ
มามีอยู่มีการนั่น
ขาดเออกินอึ่งเรียบร้อยอึ่งไข่เลย
ยิงใครอ่ะ
อ๋อ
ยังเบิ่งเขาโดดไปยังไงกับเบิ่งน่ะ
เออแค่นี้แต่ถาเถียง
เออ เลยไปจะนายเขาไอ้ตาบาท
ไปกินนะเฮา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็ออกมานะเฮา บ่ให้กินนะเฮา จะมาไปกินนะ
เอาละตานี่ละอาจารย์เขาเพิ่นเขามุมหมดแล้ว ถึกปี้แล้ว
พุด
เขากินเขาทางนี้ละ เขาทางนี้ละ
นี่ครับวันนี้มันไปใส่
เอาไปหันของเขาหันเขาเจ็บเขาไปทางนี้ก่อนนะ
อย่าอย่า
สิยาเฮ็ดหยังเปิดกินข้อมันหลุดเลย โอ้
โอ้เสียเปรียบเกินสิบสอง
เอาเขากินไป
เฮ้ย กินกินกิน
อืม อืม มึงจะเต้นอีกนะ เอา มึงเห็นยังวะ มึงเขาตอนนี้มึงกินใน
อุดพอดีอ่ะกินอุดพอดีเขากินเลย
กินเขาเขากินเลย เขากินเลย
เขากินเลยอุดพอดี อือ
เออโอ้มีแต่คนซื้อเตี้ยไปนะ
เหรอ นั่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้สองเลย
คิดสองมากอยู่มุมน่ะ
อืม
คิดโคตรโพมึงนี่ มึงเห็นยังล่ะ กูลบมันนี่ไปใส่
<laughs>
ยังบ่ ไอพี่เอา เอา
เออ
หัว
เออ ยังสิยางอยู่
ยังบ่
เจ็บมือเลยเนาะโอ้โห
<laughs> เจ็บมือ
ว้า
มึงรู้ ไปเสียงออกมาแม่ ครูจิ้งนอนนอก
มาอีกแล้ว
แพ้อีกแล้วบ่
ฮะนี่นอนว่าปะ
ที่ไปตัวใดเดี๋ยวนี้หั่นสามเลยออกบ่เป็นกันเลยเอาดิล่ะ
แม่นบ่ไง จะออกตัวไหนเจ้าก็สามอ่ะ <laughs> สองตัวเนี่ย <laughs> ออกมาได้เลย
ย่างได้อยู่ตัวหนึ่งมานี่
ไปนี่ไปนี่เรียกออกไปไงขึ้นไปนี่เรียกออก
อ๋อย่างมานี่ได้อยู่
ขึ้นไปนี่ เรียกตัวนี้ออก บ่ถือ
ไปนี่ดีกว่า
สิบสอง
เอาละฮึดยากครับ พี่นะขึ้นไปเนี่ยเออนั่นละไปว่าเนี่ย
เออแม่เขากินดูพอดีแม่แล้วแล้วซื้อแล้ว
อืม
เปิดมานี่เป็นยังไง ตัวนี้กิน
ลูกซองเขาฮอตเขาสิไปใส่วะให้ได้ของฮอตก่อน
สายประแดกเด้กูอะ
เลือกแต่เจ้า
กิน
เลือกแต่เจ้า
ไป
ตาย
ไปอ้าวกูเขาฮอตก้อนนี่วะเอา
โอ้
แต่แต่ฮอตแล้ว แต่แต่ฮอตเลย
แน่น่ละ มันเขาวัดตัวไปไง
เออวะ ไปรถ
เอาเขากินเขากิน
เขากินก่อน
เอากินมันบ่
เขากินเจ้าต้นน่ะ
จะไปจำหน้าหมาอย่างไรอยู่เนี่ย
บ่ปล่อยปล่อยมันดูนะ
ปล่อยสองหมดเลย
ไปสองเลย
ขึ้นไปได้ปะเนี่ย
จับชุดกับจับทุกทีเนาะ
เนาะ เรียนสายปลาแดกแต่ว่าบ่จับชุดวะ
อืม
ไปนี่บ่ว่าฮอต อันนี้ให้ครับ
ไป
อันนั้นเขากินปุ๊บนี่
เอาได้สองได้
เอาตุ๊กได้สองได้แค่สองเนาะเอากระยามัน
ได้แค่สอง
อืม
ได้แค่สอง
อืมสองก็เอา
โอ้
อืม
โห
ไป
ได้แค่สองเสมออีกแล้ว
เสมอ
อ้าวเขากินมึงเป็นยังไง กิน ไล่กินอีกเป็นยัง
เป็นไง
กินฮอตมันนี่ อ้าวไปใส่
หารถ
ข่าว
หานี้ ยินตรงนี้เพิ่นต้องหนี
เขาเบิดก่อนวะเขาบอก
เสมอ อ่าบ่ได้
ขึ้นไปขึ้นไปครับไปเนี่ย
ได้จับคู่กันเด้
เสมอเสมอ
เอา กิน
โอ้ย เกือบชนะ
เกือบแล้ว กินละหาม ออกดีๆเด้อหามเลย
เอาใครที่ออกดีๆ โอ้ดากว่าออกไปดากออกมาจบสามเลย
เราว่างไปดีอยู่เอาแล้ว
กินทางใดคือเก่า
เก่า นับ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 ไปไง
กินสองพ่อพ่อตาบตาบตาบ กิน ไป
โอ้แพ้เราอีกเลยเนี่ยพะยวม
ไป
ยาเขาตานันเด้อเออ
กิน
ดันมาอีก ดันมาอีก ดันขึ้นนาอีก เออเขาให้จับกลางเขาจะได้รับดอก
กินมันตัวเดียวนี่
<laughs> กินเดียว
โอ้ ย
เอาคือบ่เอาตัวนี้ไป โอ้
ข่อยสปอร์ตได้ข่อยลิ้นเนี่ย